สวัสดีครับ PAi SGM ครับ ยินดีต้อนรับสู่น้ำตกหมอแปงครับผม ก็ ในวันที่ปายมีพายุกระหน่ำนะซ้ำเติมรุนแรงนะครับ ก็มาชมวิถีชีวิตของชาวบ้าน ชาวบ้านก็ยังทำมาหากินอยู่เนาะ ตรงนู้นก็ กำลัง เก็บเกี่ยวผลผลิตหอมนะเพื่อเศรษฐกิจของอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ตรงนู้นนะ เห็นไหมฮะ ตรงนู้นบริเวณนู้น ก็เป็นพื้นที่ปลูกหอมนะ ก็ในส่วนนี้ก็เป็น coffee shop ของพ่อหลวงนะพ่อหลวง <coughs> ก็ สามารถมานั่งชมวิวน้ำตกหมอแปงได้ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนู้นก็เป็นสวน ของชาวบ้านเขานะ ก็เป็นสวนการที่ทำกินนะ ก็ตอนนี้ไฟป่าก็เริ่มมาแล้วนะครับผมก็ปาย SGM ก็ ตระหนักถึง นะบรรยากาศในท้องฟ้านะ อย่าให้มันมืดครึ้ม อย่าให้มันมีหมอกควันเยอะนะครับ มาตรการจับปรับยึดที่ทำกินก็ได้นำมาใช้แล้วนะครับผมท่านที่ไหนที่เผานะ ก็อย่าลืมนะว่าโดนยึดที่ทำกินเลยนะครับผมก็ PAi SGM ก็นำชมน้ำตกหมอแปงแล้วกัน เรามานั่งชมวิวอยู่ตรงนี้นะ ท่านสามารถหย่อนขาได้เห็นไหมฮะ หย่อนขาได้นะครับ เก็ตติ้งชม บรรยากาศของน้ำตกไหลสวดซ่าสวดซ่าสวดซ่านะครับ ตรงนี้ได้ แต่ตอนนี้วันนี้ร้านกาแฟปิดนะครับ ก็มีธุระ ก็ปิดทำการ 1 วันนะครับ แต่น้ำตกก็ยังเปิดให้บริการทุกท่านนะ100 บาทชาวต่างชาติ 20 บาทสำหรับประชาชนชาวไทยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ PAi SGM เราลงไปข้างล่างกัน ตรงนี้ห้ามลงนะ ห้ามโดดห้ามเล่นนะครับ ตรงนี้นะ ก็อันตรายผมเคยนำเสนอมาแล้วรอบ3รอบแล้วนะ ซึ่งอันตรายก็สามารถดูวิวได้ยืนดูวิวตรงนั้นได้เห็นไหมครับ เก็บดูวิวนั้นได้ แต่ห้ามลงนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้รับการพัฒนาเนาะก็ยังมีก้อนหินมีกรวดมีทรายมีขยะเต็มอยู่ตรงนั้นมีเหล็กมีเศษเหล็กอยู่ตรงนั้นมีอยู่นะครับ อันตรายห้ามลง ก็มีป้าย danger อยู่ตรงนั้นนะ ตั้ง danger อยู่ตรงนั้นนะ dangerous ห้ามลงนะครับ ตรงนี้ห้ามลง ส่วนที่จะเล่นได้ก็คือส่วนข้างบนนู่นนะส่วนข้างบนนู่น เดี๋ยวเราเข้าไปกันไป let's go now น้ำตกหมอแปงก็ยินดีต้อนรับทุกท่านไปเลยครับ ไปเลย go ก็วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 21 นะ กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ นักท่องเที่ยวก็ไปเล่นน้ำ ที่แม่น้ำปายกันเกือบหมดนะครับ ก็เหลือมาเป็นบางส่วนนะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็น้อยแล้วนะครับ เป็นช่วง smoke season เนาะก็ช่วงบรรยากาศ ของ การเผานะ ไม่ว่าจะไฟเผาป่าจาก ฝีมือมนุษย์ ไฟป่าซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะ ไฟป่าจากประเทศพม่านะก็ช่วง เข้าสู่ ช่วง สามหมอก <laughs> หมอกที่ 3 ของ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ ก็คือหมอกควันนะ ก็ระยะนี้ก็จะประมาณ 3-4 เดือนนะครับ กุมภามีนาเมษาพฤษภาพฤษภาน่าจะหมดแล้วครับผมพฤษภาช่วงปลายๆถ้ามีฝนตกก็ หมอกควันก็จะลดลงนะครับ ตอนนี้ก็ยังน้อยอยู่ครับ ก็150 160นะ PM 2.5 ตอนนี้นะครับ ก็หมอกควันก็เบาบาง ก็มีการเผาป่า อาจจะเกิดจากฝีมือมนุษย์นะหรือว่า ฝีมือของธรรมชาติก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปเนาะเป็นช่วงฤดูแล้งนะครับ ก็ร้อนๆนี้ก็เชิญมาเลยน้ำตกหมอแปงนะครับ ยินดีต้อนรับ Welcome to หมอแปง Waterfall Thailand ปาย Thailand Let's go now ไปเลย Let's go ก็ เราจะพาเดินเล่นก่อนนะ เดินสำรวจก่อน ก็เหมือนเดิมนะ เจอกันก็ มี การทักทายนะ Hello my friend how are you <laughs> ของผมก็สวัสดีครับ ผมปาย SGM ครับ ผมจากปายเสกสรรแมนครับ ยินดีต้อนรับสู่น้ำตกหมอแปงครับ ท่านที่อยากมีความสนุกสนานอยาก extreme นะ extreme ก็เชิญด้านนี้เลย ก็มีจุดปลอดภัยให้ท่านหลายเล่นหลายหลายจุดนะครับ ซึ่งจะพานำชมกัน ผมก็booking หลาย ๆ จุดให้ท่านดูละนะ ไม่ว่าจะเป็นจุดนี้จุดแรกนะ จุดนี้ นะจุดนี้ก็เล่นได้ สบายมากนะ เล่นได้สบายมากน้ำก็ลึกครับแมคโครขุดเรียบร้อยนะ จุดที่หนึ่งครับ จุดที่สองครับตรงนี้ เห็นไหมฮะตรงนี้ จุดที่สามครับตรงนี้ จุดที่สี่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดที่ห้าจุดที่หกกัน เดี๋ยวผมวางของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาครับ ก็ Extreme for Mopang Waterfall welcome. You can pay anything at this 5 point on Mopang Waterfall for the safety. Me check this lock on the border outside นะ lock on the water นี่ก็คือเช็คเอาก้อนหินขึ้นมาละ ทำให้หมดแล้วนะครับ ก็สามารถ มาเล่นเลี่ยมชมได้เมื่อกี้1 2 3 4 4ละ5จุดนี้ครับ จุดนี้ก็เล่นได้ นี่นะ5 6จุดนี้ครับ6จุดนี้ จุดนี้นะฮะ กิ้งลอย7นะครับมีหมด7จุดมี8จุดข้างบนเราไปดูจุดข้างบนนะ จุดข้างบนซึ่งจุดที่8น้ำมันน้อยแล้ว ไม่สามารถลงได้แล้วนะครับ เพราะว่าน้ำมันไม่ไหลแรงแล้วมันไม่ลื่นแล้วเนาะ ถ้ามาเล่นน้ำตกหมอแปงก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด ไปเลยเราเดินไปดูข้างบนกันน้ำค่อนข้างน้อยนะ น้ำน้อยมากเลยครับ เอาช่วงสู่หน้าแล้งแล้วเนาะ ตรงนี้จุดที่8ครับที่สไลด์ได้นะครับแต่ว่าน้ำมันน้อยละมันอาจจะไม่ไปแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่มีแรงดันของน้ำนะครับมัน slope ไม่เยอะนะครับ แต่ถ้า slope เยอะต้องข้างล่างที่ผมชี้ให้ดูตอนแรกนะครับ ก็ขึ้นมาเลยปลาย SGM พามาชม หัวน้ำตกกันนะ ตรงนี้ก็มาจากท่อนะ ไป for the water go inside นะ ก็มีการ ทำเขื่อน ขึ้นมาก็เราจะเจอนี่ อันนี้เป็นฝายนะฝายสร้างเองทางธรรมชาติเนาะเพื่อจะเก็บกักน้ำ เพื่อจะผันน้ำไปที่ พื้นที่เกษตรกรพื้นที่ปลูกหอมปลูกกระเทียมนะตรงนี้นะ ก็ go inside นู่นเลยนะ ถ้าเราเดินขึ้นมาก็ ปีนได้เท่าที่ไปได้นะไม่ปลอดภัยอย่าไปนะครับน้ำช่วงห้างน้อยแล้วเห็นไหม น้ำน้อยมาก ก็มาดูหัวน้ำตกกันนะครับ ชั้นนี้ก็ น่าจะปีนได้แล้วครับโอ้โหปราสาทสวยงามมาก ผมไม่ทราบว่า มันหมายความว่าไงนะ แต่ท่านที่ทราบก็คอมเมนต์มาให้ผมรับทราบด้วยเนาะคือการเรียงก้อนหินเนี่ยเพื่อความสมดุลหรือเพื่ออะไรของ nature ผมก็ไม่เข้าใจแต่ฝรั่งเขาชอบมากเลยนะการเรียงก้อนหินเนี่ย ผมเจอผมก็ล้ม <laughs> เพราะมันขวางทางการเล่นนะ โอ้ยน้ำเย็นเจี๊ยบเลยครับ เดี๋ยวฮะ ว้าว น้ำเย็นมากเลย <laughs> น้ำเย็นมากเลยเย็นเจี๊ยบเลยครับ สุดยอดเลยครับ ว้าวเดี๋ยวเราลองไปตรงนั้นกันเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง เราน่าจะตั้งตรงนี้ได้ดูวิว โอ้ได้ครับได้ ตั้งกล้องตรงนี้แล้วกันแล้วเราปีนไปตรงนั้นนะ ก็ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะ Be careful take care นะ take care โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้ไหมได้ไหม ยังครับยัง ยืมก้อนหินนะยืมก้อนหิน อยากได้มุมนี้ครับได้ไหม ผมอยากได้มุมนี้ได้ไหม วางได้ไหม ครับ ใช้เวลาพอสมควรครับ ดูความ balance ของกล้องเนาะ มันจะใช้ได้งานได้ไหม นิดเดียวครับ นิดเดียวเองครับ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง โอ้ตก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  <laughs> เกือบไปแล้วครับเดี๋ยวตั้งกล้องใหม่ครับไม่ได้ครับมุมนี้ไม่ได้ ขออีกมุมหนึ่งแล้วกัน มุมนี้น่าจะได้ฮะมุมนี้เห็นไหมฮะมุมนี้น่าจะได้ แป๊บหนึ่ง อยากได้ภาพสวยๆมาท่านชมนะ แต่ก็เหมือนเดิมไม่ได้เอาที่ตั้งกล้องมา เฮ้ยได้ไหม เก็ตไหม โอเค ก็ no go now now no มันลื่นมากเลยครับตรงนี้ <laughs> ขึ้นไม่ได้ครับ ก็ไม่ปลอดภัยเนาะก็กลับดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราลงไปเล่นน้ำนะครับผมไป let's go ไปเลยเดี๋ยวเราลงไปเล่นน้ำกัน มันขึ้นไม่ได้เนาะตรงนี้มันลื่นมากเลยแล้วก็ชันด้วย เดี๋ยวหัวล่างข้างแตกมานะ ก็ใช้ความระมัดระวัง no safety no go นะ safety first นะครับผมถ้าปลอดภัยค่อยไปเนาะ ไม่ปลอดภัยก็อย่าไปนะครับ PAi SGM ก็นำมาชม น้ำตกหมอแปงในวันที่อากาศร้อนอบอ้าวในช่วงจันทร์ บ่ายๆแล้วนะครับผม Let's go ก็นักท่องเที่ยวก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะ เมื่อกี้ผมเจอขยะเดี๋ยวเก็บขยะไปด้วย แป๊บนึง ลื่นนะครับโปรดใช้ความระมัดระวัง เมื่อกี้เจอขยะอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ เยอะแยะเลยขยะเนี่ย นี่นะ เยอะแยะเลยฮะ ก็ you forget bin on the bin นะฮะ forget anything on the bin นะ เพื่อความสะอาดนะฮะ bin this side นะถังขยะอยู่ตรงนี้ ก็รักษาความสะอาดร่วมกันเนาะก็ เป็นขยะก็อย่าไปทิ้งมันเนาะ ก็เดี๋ยวเราก็ตรงนี้ ปรับ โอเค เก็บขยะลงถังเดี๋ยวมีเจ้าที่เรามาเก็บนะก็ ให้เพื่อความสะอาดเนาะ ไป SGM let's go เลยฮะ เดี๋ยวเราลงเล่นน้ำกันไป สักหน่อยสักหน่อย ก่อนอื่นก็ชุบตัวให้เปียกก่อน อ้อมีก้อนหินด้วยนะ อันตรายครับ เสร็จแล้วก็นั่งตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปต่อแล้วฮะ Let's go let's go go now let's go now Sorry my friend sorry เนี่ยตรงนี้ลงได้ครับ ก็ ลงให้ดูแล้วนะ ก็ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้ เดี๋ยวเราจะลงเล่นน้ำตรงนี้ แต่ก่อนอื่นก็ไปเช็คเหมือนเดิม Check water deeper นะ check water deeper and shallow for the deeper for the safety first นะ เดี๋ยวลงไปเช็คน้ำกัน เดี๋ยวผมตั้งกล้องตรงนี้เนาะ แป๊บนึง ฮึบนี่ได้เลยตรงนี้ ผมเห็นมุมละ เดี๋ยวผมไปหาขาตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวจะลงเล่นน้ำกันครับ เดี๋ยวเอากล้องไปตั้งไว้ก่อน แล้วเราก็จะ เก็บบรรยากาศมาให้ชมนะ ก่อนอื่นก็ต้องไปเช็คก่อนนะ ว่าน้ำมันตื้นมันลึกแค่ไหนนะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ตรงไหนนะ ชึบเพื่อจะเช็คตรงนู้น ไม่ได้ฮะ ขากล้องไม่ถึงครับ แป๊บนึงนะ ขากล้องมันไม่ถึง เดี๋ยว checking point กัน ตรงนี้น่าจะได้ครับ ได้ไหมไม่ได้พอดีเลยฮะ ว้าว เจ๋ง ไป let's go.
ウータースライダーみたいな。あれ。
โอเคได้ภาพที่สวยงามแล้ว ก็ PAi SGM วันนี้ไม่ค่อยมีคนนะครับ เขาไปล่องห่วงนะครับ ยางกันหมดเนาะ ก็ขอทุกท่านมีความสุขแล้วกันนะ เดี๋ยวเรา get out inside the last one นะ Let's go there นะ ตรงนี้ลงไปได้นะ ขอให้มีความสุขครับ สวัสดีครับ